สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทั้งหลาย ก่อนอื่นต้องขอ แสดงความนับถือ แสดงความเคารพ แสดงความขอบคุณ ทหารหาญที่ต่อสู้กับ ข้าศึกศัตรูที่มาประชิดบ้านเมือง และก็ขอแสดงความเสียใจกับทหารหาญที่เสียชีวิต และขอแสดงความเสียใจกับประชาชนที่อยู่เขตชายแดน และก็ต้องได้รับผลกระทบจากสงคราม นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ ขอแสดงความนับถือคุณทหารหาญขอแสดงความขอบคุณ ทหารหาญที่พลีชีพเพื่อชาตินะครับ ในวันนี้ลุงวันมาที่ว่าการอำเภอปัว เพื่อจะพาแม่บ้านเขามาทำให้บัตรประชาชนใหม่ บัตรประชาชนเขาหมดพอดี ก็ต้องรอหน่อย เพราะว่าที่นี่เขา ทุกที่แหละที่ว่าการอำเภอมันก็คนเยอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ระบบอะไรก็ยังไม่ดี ก็ทำใจก็อย่างที่ลุงวันบอกกันแหละนะถ้าเรายอมรับสภาวะได้ยอมรับระบบได้นะ มันก็ไม่มีอะไรอย่าไปเครียดอะไรมากมายแต่ลุงวันก็ไม่ค่อยเครียดนะ ก็นี่ <laughs> มาก็มานั่งทริปกันน้องๆอะไรไปแก้งอมแก้เหงา แต่ลุงวันเดี๋ยวนี้ลุงวันรอได้นานมากกว่าสมัยก่อนก็คือไม่หงุดหงิดไม่อึดอัดอะไรเนี้ยก็อย่างที่ลุงวันบอกกันแหละนะถ้าเกิดเราทำใจได้ไม่หงุดหงิดมันก็ไม่มีอะไรหรอกของบางอย่างมันก็นั่นแหละนะโอ้โหเป็นเด็กคอยนานกว่านี้อะไรเราคิดไปถ้าอย่างนั้นได้ก็โอเคแล้ว ส่วนในการปรับปรุงมันก็เหมือนกับถ้าเขามีสแกน QR code ที่ประเมิน บุคลากรประเมินการทำงานประเมินระบบอะไรอย่างนี้ก็จะดีนะ แต่ทีนี้ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่ใช้สแกน QR code ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกบริษัทต่างๆเนี่ยนะแล้วก็มีองค์กร ที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะเขาก็ให้ประเมินว่าได้กี่คะแนนกี่คะแนนอะไรนี้ดีนะลุงวันว่านะเพราะจะได้ทำให้เขาหัวหน้าเขานั่นแหละปรับปรุงตัวปรุงระบบปรับปรุงคนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ put the man on the right job อะไรเงี้ยลุงวันกำลังจะเล่าให้ฟังสมัยวัยเด็กๆลุงวันสมัยก่อนเขาเรียกคัดสำเนา การคัดสำเนาเนี่ยเวลาเราไปสมัครงานหรือไปสมัครเรียนต่อเขาก็จะมีให้ประชาชนเนี่ย ไปที่อำเภอ เพื่อไปคัดลอกสำเนาทะเบียนบ้านนะสำเนาทะเบียนตัวเอง สมัยก่อนนี้ยังไม่มีเครื่อง photocopier หรือเครื่องถ่ายเอกสารอะไรเงี้ยเขาก็จะคัดด้วยลายมือเนี่ยให้เรา ก็จะคอยนาน ต่อมาก็จะมีเขาจ้างเด็กๆเนี่ยเอามาคัดลอกใบสำเนาก็เสีย5 บาท บาทหนึ่งถึง5 บาทอะไรเงี้ยทุกวันเคยเสียบาทหนึ่งนะต่อมาก็กลายเป็น5 บาทอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันตอนนั้นก็ถ้า5 บาทสำหรับเรานี่มันก็แพง ใช่ไหมโอ้โหบาทเดียวยังแพงเลย พอคัดสำเนาเสร็จเราก็เขาก็จะมีนายอำเภอเนี่ยเซ็นหรือปลัดนี่อะไรไม่รู้เขาจะเซ็นเข้าไปอย่างนั้นใช่ไหม แล้วเราก็จะได้สำเนาทะเบียนบ้านมา สมัยก่อนทะเบียนบ้านนี้จะไม่ได้ติดอยู่ที่บ้านนะจะไม่ได้มีฉบับเจ้าบ้านเอาเก็บไว้บ้านเป็นสีฟ้า แบบปัจจุบันนะแต่พูดถึงไอ้สำเนาสีฟ้านี่ลุงวันจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง ลูกลุงวันตอนไปเข้าเรียนศิลปากร ก็ยังไม่รู้อะไรลุงวันก็ อ่ะเขาถามว่าจะไปเองหรือจะให้พ่อไปส่งโอ้ยไม่ต้องให้พ่อไปเขาไปเองตอนที่ลูกเข้าเรียนศิลปากรเนี่ยมีมือถือแล้ว ลุงวันมีนะแต่ลูกยังไม่มี ลูกก็โทรมา บอกพ่อ เขาเอาไอ้สมุดธนาคารด้วย เราก็สงสัยว่าเอาทำไมหนู ไม่รู้เนี่ยเพื่อนเขาเอามาเห็นข้างเคียงเขาเอามาหมดเลย เราเมื่อก่อนเราก็มีสมุดธนาคารกรุงไทยนะ เราก็จะต้องวิ่งไปกรุงเทพให้เขาเพราะเราอยู่แม่กลองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย สักพักหนึ่งลูกก็โทรมาอีกแล้ว พ่อ ไม่ใช่หรอกไอ้ตรงนั้นน่ะเป็น ไอ้ทะเบียนบ้าน ของเรามีไหม ก็บอกของเราไม่มี เพราะว่าของเราเนี่ย มันเป็นแผ่นใหญ่ๆไม่ได้เป็นไอ้เล่มๆสมัยก่อนไอ้เล่มๆสีฟ้านี่จะเป็นไอ้นี่อย่างเดียว จะเป็น ของกทมอย่างเดียว แต่ว่าถ้า ของต่างจังหวัดนี่จะเป็นอันใหญ่ๆขนาดนี้อุ้ยแผ่นเบ้อเร่เลยมาหือมาเลย แล้วก็ ลูกก็จะเอาสำเนาทะเบียนบ้าน ที่จริงอ่ะเขา เอาไปแล้วสำเนาทะเบียนบ้านนะ แต่ว่าเขาคงเข้าใจผิดว่าเป็นนึกว่าเป็นไอ้สมุดธนาคารโอ้โหหัวเราะกันกลิ้งเลยนะ เนี่ยบ้านนอกเข้ากรุงโดยแท้เลยแต่จริงๆเขาก็เรียนกรุงเทพอะนะเขาเรียนศิลป์วิไลช่างศิลป์ลาดกระบังตอนนั้นย้ายไปอยู่ลาดกระบังแล้วเมื่อก่อน วิไลช่างศิลป์จะอยู่ที่ตีนสะพานปิ่นเกล้าใช่ไหมปัจจุบันนี้ก็ยังลุงว่าไม่แน่ใจว่าเขายังอยู่เปล่านะ ทีนี้กลับมาถึงในคัดสำเนาของลุงวันมั่ง โอ้โหถ้าลุงวันจะไปคัดสำเนานะวันไหนที่จะไปเอาสำเนาเนี่ยต้องหยุดโรงเรียน จะไปวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้นะเพราะว่าที่ว่าการอำเภอเขาก็หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกันก็นั่นแหละต้องลาไป อะไรก็ประมาณนั้นนะแต่ปัจจุบันนี้ก็เร็วนะกี่แม่บ้านเอาออกมาใช้เวลาทำบัตรประชาชน1ใบ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า ก็เข้าไปประมาณ 9:38 กลับมาก็เกือบ 11 โมงถ้าสำหรับลุงวันนี่ลุงวันว่าถือว่าโอเคนะไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เลอะไรเพราะว่าก็เข้าใจครับบางทีเจ้าหน้าที่ทำคนเดียว ตั้งแต่สกกระเบือเลยเอาไม่รู้ตั้งแต่มารับบัตรตั้งแต่มาอ้าวค้นหาบัตรประชาชนเก่าตั้งแต่ไปถ่ายรูปอะไรบางทีเขาก็นั่งคนเดียว คือลักษณะของงานที่ราชการเนี่ยคืองานใครก็ทำของมันจะไปยุ่งกันบางทีก็ไม่ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยวุ่นวายเดี๋ยวหาเอกสารไม่เจอแล้วโว้วุ่นเพราะงั้นทุกคนก็เลยต้องทำคนเดียวก็ประมาณนั้นก็เข้าใจเขานั่นแหละแต่ก็ลุงวันก็ไม่ได้กล่าวโจมตีใครนะแต่ว่ามันควรจะมีระบบที่ยืดหยุ่นได้ ภาษาวงเล่าเรียก flexible <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่าไปเป็น red tape ก็คือโอ้โหแบบ คนอยู่ยังไงต้องทำอย่างนั้นเพราะงั้นไอ้คนไหนตายไปก็ต้องงานก็ต้องสะดุดเลยเพราะว่าต้องรอบรรจุใหม่ <laughs> เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหดีกว่าสมัยที่ลุงวันเป็นเด็กๆเยอะนะเมื่อก่อนนี้เป็นเด็กๆนี่ลุงวันขึ้นอำเภอที่ทะเลาะกับเจ้าที่ มันจะมีเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงทาปากแดงๆเขียนคิ้วโกงๆนะทารูทมานะโอ้โหลุงวัน เห็นแล้วก็ คือคนถ้ามันไม่ชอบกันอะ มันก็เหมือนจะอะไรมันก็ไม่ดีหมดแหละลุงวันก็ไม่ชอบเขาก็เลยไม่ดีแล้วอย่างวัยรุ่นเนี่ยใจร้อนบางทีก็ ยืนด่ากันตรงนั้นไม่มีใครกล้าด่ายืนด่ากันตรงนั้นจนกระทั่งลุงวันต้องนายอำเภอต้องเรียกไปพบแล้วก็คุยให้ฟังนายอำเภอแต่ว่าสมัยก่อนนายอำเภอก็จะ มีเหตุมีผลมีคุณธรรมหน่อยอะไรเงี้ยก็ คือจะไม่มาด่าประชาชนแต่ว่าก็จะพูดซอฟๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะการเป็นอำเภอก็เหมือนกับว่า เป็นหัวหน้าของ อำเภอนะเพราะงั้นต้องมี บางนายอำเภอบางคนก็ซ่าอย่างเงี้ยแต่ที่ลุงวันเจอนะน้องๆนุ่งๆอะไรที่ขี่แก๊งจักรยานนะแกก็น่ารักทุกคนอะไรเงี้ยนายอำเภอนะแต่ว่าลุงวันก็ไม่ได้เจอนายอำเภอบ่อยเพราะลุงวันนี่จะเป็นคนที่ไม่ชวนไปกินเลี้ยงแก๊ง ข้าราชการใหญ่หรืออะไรเงี้ยหรือนักการเมืองเนี่ยลุงวันจะไม่ไปเพราะว่าด้วยเหตุที่ หนึ่งบางทีมันรำคาญไอ้ภาพการโม้อะไรของพวกนักการเมืองพวกฝ่ายปกครองอะไรเงี้ยอันนี้เป็นไบแอสนะก็คือเหมือนกับเป็นมีอคติส่วนตัวอะไรเงี้ยใช่ไหมอย่างนี้ นะแต่ปัจจุบันนี้ลุงวันก็ขอชมนะบางแห่งนะที่เขาทำเป็นอำเภอเคลื่อนที่อย่างเช่นลุงวันเคยไปบิ๊กซีอยู่บิ๊กซีหนึ่ง จำได้แม่นเลยบิ๊กซีราชบุรีไปทำบัตรประชาชนโอ้โหแบบเร็วมาก และเขาทำกันโชว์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 นะลุงวันก็ขอชมเชยนะแต่ว่ามันหลายสิบปีมาแล้ว แม่บ้านมาแล้ววันนี้ลุงวันทำคลิปสัญจรจริงๆ3ที่ที่ลุงวันออกมาคุยกับน้องๆเพื่อนๆนะ ก็แหละลุงวันก็ยังชื่นชม ตั้งแต่ลุงวันไปติดต่อราชการมานะที่สำนักทะเบียนราษฎร์หรือเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ราชบุรีที่อยู่บิ๊กซีราชบุรีเนี่ยเป็น สำนักงานเคลื่อนที่ที่ลุงวันชอบที่สุดในประเทศไทยที่เคยเจอมานะแต่ก็นั่นแหละป่านนี้น้องๆคงอาจจะเกษียณหมดแล้วนะต้องขอชมเชยไว้แล้ว กันปีอะไรไม่รู้ลุงวันจำไม่ได้นะ ถ้าถามว่าราชการเนี่ยคนของรัฐเนี่ยยังมีดีๆไหม ลุงวันก็ว่ามีนะ เพราะคนที่มีจิตบริการคนที่มีจิตเมตตาคนที่มีตั้งใจทำงานเพื่อบริการประชาชนเนี่ยมีแต่ว่าบังเอิญนี่ไปอยู่กับแก๊งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ต้องตามน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างงี้ เดี๋ยวนี้ยังดีนะการติดต่อหรือขอสายสำเนาบัตรประชาชนหรืออาจจะทะเบียนบ้านมันมีออนไลน์มากขึ้น นะมีเพื่อนลุงวันคนหนึ่งแกก็เกษียณไปแล้วเมื่อก่อนเนี้ยแกเป็นคนชุดแรกๆที่ทำเลข13หลักนี่เลยแหละ นะเพื่อนที่เรียนมัธยมอัมพวันด้วยกันนี่แหละคนหนึ่งแกเป็นคนริเริ่มเลข13หลักทำตั้งแต่ยุคแรกๆทำฐานข้อมูลมาที่กรมการปกครองใช้จนกระทั่งแชร์ ข้อมูลไปยังหน่วยราชการอื่นๆหรือหน่วยเอกชนอื่นๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์สมัยก่อนเนี่ยหัวเราะกันเลข13หลักมีไว้ทำไมวะ แต่เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าตัว2ตัวแรกนี่เป็นอะไร3ตัวหลังเป็นอะไร4ตัวล่าหลังสุดเป็นอะไรเงี้ยเขาก็อธิบายให้ฟังบางทีการที่เรา ไปหัวเราะหรือไปดูหมิ่นไอ้ที่ความรู้ใหม่ๆหรือว่าฐานข้อมูลใหม่ๆเนี่ยบางทีมันก็นะมันก็น่าอายนะ เนี่ยเพื่อนลุงวันนี่แหละเป็นคนที่ในกลุ่มแรกๆที่เริ่มต้นริเริ่มเลข13หลักนะตอนนั้นลุงวันก็ยังไม่รู้แต่ถามว่ารู้เรื่องคอมพิวเตอร์ไหมก็รู้นะรู้งูปลานั่นแหละ รู้เลขฐาน2ฐาน10อะไรรู้แค่นั้นนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเอาเลขเหล่านั้นนะมาใช้ประโยชน์อะไรใช่ไหมจนกระทั่งพอหลังๆนี่ก็เลยกลายไอ้ฐานข้อมูลบัตรประชาชนเหล่านั้นนะ มันก็ขึ้นออนไลน์ ออนไลน์ก็กลายเป็นโลกของดิจิตอล ดิจิตอลก็ไปสู่การทำแอปพลิเคชันต่างๆนะทีนี้ลุงวันก็มีแอปพลิเคชันของไทย ID ซึ่งก็จะมีประโยชน์มากเวลาจะปริ้นสำเนาทะเบียนบ้าน เราก็ไม่ต้องไปคัดสำเนาแบบสมัยก่อนลุงวันก็ปริ้นได้เองอะไรอย่างเงี้ยหรือแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ลุงวันยังทำไม่เป็นก็คือ ลุงวันจะเอา ID ก็คือบัตรประชาชนออกมาได้ยังไงที่ลุงวันยังไม่เป็นนะ แต่ว่าการปริ้นสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านออกเนี่ย เป็นละใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เราก็อยากจะให้ทำกันก็คือว่าเรื่องไทย ID เนี่ยพัฒนาให้มากกว่านี้เนี่ยน่า จะดีนะพัฒนานี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นประโยชน์กับผู้ใช้อย่างเดียวนะแต่ต้องป้องกันนะพวกนั้นได้อีกไอ้พวกมิจฉาชีพที่มันจะ ก๊อปปี้หรือมันจะแฮ็กเข้าไปยังฐานข้อมูลนะแต่ตอนนี้มีคนก็พูดกันนะเราก็ผิดถูกยังไงก็อันนี้ไม่รู้ว่าไม่ได้พูดเองนะเขาบอกว่า จริงๆแล้วไอ้ฐานข้อมูลของสำนักทะเบียนราษฎร์เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่ไอ้พวกสแกมเมอร์แฮ็กแต่มันเกิดจากการขายข้อมูลของเจ้าหน้าที่รัฐอันนี้ การที่จะไปกล่าวโทษกันก็ไม่ได้นะแต่เป็นคำเล่าลือใช่ไหมกล่าวขานอาจจะมีจริงไม่จริงฟังหูไว้หูอะไรเงี้ยเพราะงั้นเวลา ให้ ID ใครหรือถ่ายบัตรประชาชนอย่าไปถ่ายด้านหลังเพราะด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเลขสำคัญเวลาเราส่งบัตรประชาชนให้ใครที่ไม่จะใช้ในเป็นทางการก็อย่าไปเอาเลขบัตรประชาชนให้เขาปิดซะอะไรอย่างเงี้ยบางคนซื้อขายกันเนี่ยใช่ไหมก็ต้องดู ต้องระวังให้ดี นะลุงวันก็อยากจะให้ไหนๆออนไลน์เนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้นะ ก็ให้ใช้ประโยชน์ได้ให้สูงสุดในปัจจุบันนี้ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณรัฐบาลชุดก่อนๆโน้นที่ทำแอปพลิเคชันออกมาให้ประชาชนได้ใช้เกี่ยวกับการเงินไม่ว่าจะเป็นไทยเน็กซ์ไม่ว่าจะเป็นเป๋าตังเป๋าตุงอะไรเงี้ยมันกลับกลายเป็นมีประโยชน์ต่อผู้ใช้แทนที่เราจะไปกรุงเทพพกเงินเป็นหมื่นเราก็ไม่ต้องพกบัตร ATM บางทีก็ไม่ต้องซื้อข้าวซื้อของเราก็ซื้อได้เลยอะไรก็ประมาณนี้นะลุงวันก็ขอชมเชยรัฐบาลในยุคก่อนๆที่ทำฐานข้อมูลบัตรประชาชนไว้ทำฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันต่างๆทางการเงินไว้ทำฐานข้อมูลให้เราได้ใช้ประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลของหน่วยราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของหน่วยราชการต่างๆต้องขอขอบคุณนะมันก็มีส่วนดีในยุคที่ลุงวันยังไม่ตายนี่ลุงวันก็ได้ใช้แอปพลิเคชันของทางการในยุคที่ว่าลุงวันต้องไปคัดสำเนาที่อำเภอจนกระทั่งสามารถจะอยู่บ้านแล้วก็เป็นเอาส่งไลน์ไปให้ร้านแล้วก็เดินไปหยิบได้โอ้โหชีวิตมันสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยแต่ก็นั่นแหละของทุกอย่างมันมีประโยชน์มันก็มีโทษถ้าไม่ระวังให้ดีนะอาจจะเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพสแกมเมอร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ระวังกันคนเฒ่าโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยลุงวันแนะนำเนี่ยลุงวันจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งก็มีเพื่อนของลุงวันนี่แหละแกสั่งหมูสะเต๊ะสั่งอะไรไม่รู้โหต้อง500-600 บาท และแกก็ไม่มีแบงค์พันแกไม่มีแบงค์ย่อยเราก็บอกแกว่าโอนได้เลยสแกนได้เลยแกบอกอุ้ยสแกนไม่เป็นไม่เอาหรอกกลัวกลัวผู้มิจฉาชีพหลอกอันนี้แกก็ดีนะก็คือแกเป็นผู้หญิงสองคนอยู่พี่กับน้องสาวก็เป็นเพื่อนลุงวันทั้งคู่นั่นแหละ แกระมัดระวังแกจะให้ใครลงแอปอะไรแกไม่เอาเลยแกก็ยังใช้โทรศัพท์ไอ้ปุ่มๆนั่นแหละนะโทรมาหาอะไรก็ประมาณนี้ มันก็เป็นการดีนะถ้าเกิดเราระวังไว้ระวังตัวแจแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อง่ายอะไรนี้ก็ดี เมื่อ 2-3 วันก่อนลุงวันได้ข่าว พวกมิจฉาชีพที่เป็นไอ้แฮกเกอร์เนี่ย มันบอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช้ข้อมูลอะไรเลยมันอยู่ที่ธนาคารแล้วพอเงินโอนเข้าติ้งมันสามารถโอนออกได้โอ้โหลุงวันฟังแล้วกลัวเลยนี่เป็นเรื่องจริงที่ตำรวจจับได้เมื่อ อาทิตย์ก่อนเนี่ยอะไรเงี้ยโอ้โหน่ากลัวเพราะงั้นคนเฒ่าคนแก่มีตังค์เยอะก็ระวังไว้แต่ลุงวันนี้ลุงวันไม่ค่อยกลัวเพราะลุงวันไม่มีตังค์ที่จะฝากเงินไปแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยนะอย่างเก่งก็1,000 2,000เนี่ยอะไรเงี้ยก็1,000 2,000นี่เดี๋ยวก็ต้องออกกันได้ อะไรก็ประมาณนั้นลุงวานก็เลยไม่ค่อยกลัวแต่ก็ต้องระวัง นะเพราะบางทีเราก็มีเงินลูกเต้าเอามาให้บ้างมีเงินที่คนนู้นคนนี้มาให้บ้างอะไรเงี้ยมันก็มีเงินขายของเงินอะไรเงี้ยนะเอานี้ลุงวานมาคุยเบาๆนะแหมนั่ง คุย3เทปติดต่อกันเลยโอเคนะครับเอาวันนี้ลุงวานไปก่อนขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาขอเป็นกำลังใจให้ชาวน่านนะพ้นภัยจากภัยน้ำท่วมโดยเร็วให้กลับมาสู่ ปกติโดยเร็วนะครับเอาวันนี้ลุงวานไปก่อนครับสวัสดีครับ